วันนี้นำต้นโกสนสวยๆมาฝากครับผม แล้วก็มีของดีของเด่นด้วยนะฮะ ในราคาเพียง 250 บาทครับ ผู้สูงอายุอย่างเราครับผมนะ <laughs> แหมวัยเกษียณอย่างเรานี้ไม่ควรพลาดครับ 250 บาทมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันครับผมนะ ใครสนใจต้นไหนก็เอากันไปได้เลยครับนะนี่สวยๆแบบนี้ครับ เรามาเริ่มจากต้นนี้เลยครับผมนะ ทับทิมสยามครับ เป็นไม้ใหม่ที่สวยมากเลยทีเดียวครับ แล้วเป็นสองต้นในหนึ่งกระถางครับทำทรงพุ่มไว้ให้แล้วนะครับผมนะ สวยๆแบบนี้ 250 บาทครับ จาก 280 นะให้ 250 จัดส่งฟรีนะฮะ มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมครับผมนะ ทับทิมสยามครับ ไม้สวยไม้งามกันเลยทีเดียว เรามาดูต้นต่อไปกันครับ แล้วเราก็มาตามติดด้วยไม้สีแดงครับผมนะ ต้นนี้ยอดขุนพลครับผมนะ ดูฮะใบกลมใครที่ชอบใบกลมนะครับผมนะ ยอดขุนพลนี่เป็นไม้ที่สวยมากครับ และทรงพุ่มได้ดีเลยทีเดียว ไม้ต้นนี้นะครับผมนะระยะนี่2 ปีกันเลยทีเดียวครับผมนะ เป็นไซส์แม่พันธุ์ครับ ต้นนี้ยอดขุนพลครับผมนะ แข็งแรงแน่นอนครับ วันนี้เป็นวันเลือกตั้งด้วยนะฮะ ตามด้วยพรอรุณครับผมนะ ขอให้ทุกคนนั้นมีพรรับพรกันอย่างยัดสันแน่นพูนล้นกันเลยทีเดียวครับ กับพรอรุณครับผมนะ สวยมากใหญ่มากครับผมพุ่มสวยๆแบบนี้ครับ แล้วต้นนี้ครับผมนะสยามไดมอนด์ครับกำลังเข้าสีนะครับผมนะ หายากแล้วครับ สยามไดมอนด์ทรงพุ่มกันเลยทีเดียวครับผมนะเข้าสีเขาจะเป็นสีแดงครับผมนี่ สีเหลืองแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นสีแดงให้คุณกันเลยทีเดียวครับผมนะใครรับก็เอาไปครับสยามไดมอนด์ครับผมนะกำลังแตกสี วันนี้คุณเอาทรงพุ่มไปก่อนเลยทีเดียวครับ สวยๆแบบนี้ลงกระถางใหญ่ ๆ ได้เลยครับผมนะสยามไดมอนด์ครับ แล้วไม้ต้นนี้ครับ สีดำแดงนะครับเห็นไหมสีดำนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสีแดงครับผมนะต้นนี้ลุ่งละพีครับผม สวยมากนะฮะดูสิครับความแดงของเขาครับผมนะ เป็นไม้มหัศจรรย์ครับ สีดำแดงครับผมนะใครชอบไม้แปลกๆแนวนี้ครับ เอาไปได้เลยครับผมนะลุ่งละพีครับผมสวยงามนะดูครับนี่ไม้มงคลกันเลยทีเดียวครับผมนะ ดูโคนต้นสิครับโคนต้นเขาใหญ่มากนะครับผมนะต้นนี้ก็ร่วม 2 ปีเลยทีเดียวครับนะใครรับก็เอาไปครับกับไม้มงคลลุ่งละพีครับผมนะ สวยมากครับ และต้นนี้มีนามว่าสยามครับผมนะพุ่มใหญ่สวยมากนะ สยามยิ่งเข้าสียิ่งงามกันเลยทีเดียวครับ ความโดดเด่นของเธอนั้นก็ไม่เป็นรองใครเลยทีเดียว สยามครับผม นี่สวยๆแบบนี้ 250 บาทใครสนใจต้นไหนก็โทรได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมดูต้นต่อไปกันเลยครับ และต้นนี้ครับเศรษฐีบ่อทองครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองรักสีเหลืองไม่ควรพลาดครับต้นนี้เขาจะเป็นสีเหลืองเขียวนะครับ มองแล้วเย็นตาสบายตาสบายใจอีกต่างหากครับผมนะ อ๋อนี่ครับเศรษฐีบ่อทองครับสนใจต้นไหนก็แจ้งชื่อกันมาได้เลยครับผมนะ250 บาทจัดส่งฟรีครับมีบริการเก็บเงินปลายทางดูต้นต่อไปกันเลยทีเดียวครับผม เรามาตามติดด้วยเศรษฐีหาดใหญ่ใบใหญ่ๆใบสวยๆกันแบบนี้ครับยิ่งเข้าสียิ่งแดงครับโดนแดดครึ่งวันสบายๆครับผมนะไปฝึกแดดกันได้เลยครับกับเศรษฐีหาดใหญ่ไม้ใบแดงไม้ใบใหญ่ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยเศรษฐีหาดใหญ่ครับ และต้นสวยๆสีสวยๆฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะมีนามว่ารวยทันใจครับรวยทันใจเป็นไม้มงคลที่ขายดิบขายดีมากครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยดูฟอร์มแน่นซะขนาดนี้ครับผมนะรวยทันใจครับ เรามาปิดท้ายกับต้นนี้ครับลูกไม้สวยๆนะครับผมนะ สวยซะขนาดนี้เอาไปได้เลยครับในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับส่งพุ่มแน่นมากเลยทีเดียวครับมีหลายกิ่งกันเลยทีเดียวครับนะฟอร์มสวยซะขนาดนี้ครับผมเอากันไปใครสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับกดถูกใจให้ด้วยอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ